คุณพี่คะ Apple Watch SE 2 ออกมาต้องหลายปีแล้ว ในปี 2025 นี้เขาลดราคาลงมา เริ่มต้นที่ 7,990 บาท ยังคุ้มไหมคะคุณพี่ ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างวันนี้นะคะแก๊ปจะมาแชร์จากความเห็นส่วนตัวนะคะ ที่ใช้น้องมาประมาณ 2 ปีกว่าแล้วให้ฟัง ข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างวันนี้แก๊ปมาแชร์ให้ฟังค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON CHANNEL นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วนะคะทุกคนแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกึ่งมาชวนคุยนะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะ รีวิวให้ฟังเกี่ยวกับนี่เลยค่ะ Apple Watch SE 2 นะคะอุ้ยตายแล้วคุณพี่มันออกมาหลายปีแล้วไม่ใช่เหรอคะ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่า Apple Watch SE 2เนี่ยจริงๆเขาก็ออกมาประมาณ 2 ปีกว่าแล้วนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้แก๊ปเองก็ใช้งานจริงน้องมาหลายปีแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยที่แก๊ปจะมาแชร์ประสบการณ์ ก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์สำหรับใครที่ปีนี้ปี 2025 กำลังอยากได้ Apple Watch สักเรือนหนึ่งแล้วเดินเข้าไปใน Apple ตอนนี้ แล้วแบบคุณพี่ค่ะพอดีมันมี Apple Watch SE 2 ด้วยค่ะ แล้วราคาก็ดีมากๆ คือเริ่มต้นที่ 7,990 บาทนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยปี 2025 Apple Watch SE 2 ยังวางจำหน่ายอยู่ แต่เขามีการปรับลดราคาลงมานะคะ ซึ่งตัวเริ่มต้น 7,990 บาท เป็นราคาที่แบบน่าสนใจมากๆ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นขนาด 44 มิลใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือไซส์นี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 8,990 บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเก็บเองอ่ะจริงๆก็มีทั้ง 2 ไซส์เลยเนาะ ทั้งไซส์ 40 มิลนะคะ แล้วก็ไซส์ที่เป็น 44 นะคะ ตัวเก็บเองก็มีประสบการณ์การใช้ทั้ง 2 เรือนนี้มาทั้งคู่แล้วนะคะ ต้องพูดว่าเรือนนึงอ่ะแก๊ปมีเป็น cellular แล้วเรือนนึงเนี่ยก็เป็น GPS Wi-Fi นะคะ ซึ่งแก๊ปเองก็ใช้มาเป็นปีละ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ทั้งข้อดีข้อเสียแล้วก็ความเห็นส่วนตัว เพื่อให้เพื่อนๆที่กำลังจะเดินเข้าไปซื้อ Apple Watch SE 2 ในปี 2025 นี้เนี่ยตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นนะคะ จะมีอะไรบ้าง วันนี้แก๊ปมาแชร์ให้ฟังค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่า Apple Watch SE 2 ตัวนี้นะคะ ในปี 2025 น้องไม่ได้มีเซ็นเซอร์ครบทุกตัวเหมือนรุ่นพี่รุ่น 10 รุ่น Ultra นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์บางตัวที่หายไป เช่น วัดค่าออกซิเจนในเลือดนะคะ เซ็นเซอร์วัด ECG และการตรวจจับอุณหภูมิต่างๆ ก็จะไม่มีนะคะ เรื่องคุณสมบัติเหล่านี้จะต้องเป็นตัวรุ่นพี่อย่างตัว 10 เท่านั้นนะคะ SE ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีตัวนี้ และสำหรับคุณผู้หญิงที่อยากจะมอนิเตอร์เกี่ยวกับประจำเดือนการตกไข่นั่นนู่นนี่ตัว SE นี้ก็ไม่มีเช่นกันนะคะ ต้องบอกว่าเขาออกมาหลายปีแล้ว แต่ว่าตัวพื้นฐานเซ็นเซอร์ที่ควรจะมีน้องยังมีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเซ็นเซอร์ที่พิเศษขึ้นมาตรงนี้เนี่ยใน SE 2เนี่ยจะไม่มี ซึ่งแม้บางเซ็นเซอร์เหล่านั้นจะไม่มีนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแกมองว่าก็ไม่ได้มีความจำเป็นนักนะคะสำหรับผู้คนบางกลุ่มเนาะหรือถ้าเรารู้ว่าเราเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้ ก็อาจจะมองข้ามไปได้ แต่สิ่งที่คุณจะได้แน่ ๆ จาก Apple Watch SE 2 ในปี 2025 ก็เป็นเรื่องของการตรวจจับสุขภาพนั่นเองนะคะ เธอฉันจะบอกว่าที่เขาต้องมีเขาก็มีมาให้ครบ อย่างตัวนี้เราสามารถตรวจจับ heart rate ได้นะคะ อัตราการเต้นของหัวใจต่างๆ เพื่อจะเอาไปแบ่งในโซนของการออกกำลังกาย เธอสามารถจับแคลอรี่ได้ นับก้าวได้ ตรวจจับ heart rate ได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีให้วงแหวน 3 วงมานะคะ ตรวจจับการเคลื่อนไหวต่างๆ ซึ่งวงแหวน 3 วงนี้มีความสำคัญมากๆนะคะ เป็นวงแหวน 3 สีของ Apple เลย สีแดงเกี่ยวกับเรื่องการขยับ สีเขียวการยืน และสีฟ้าที่เป็นการออกกำลังกาย เราสามารถมอนิเตอร์ได้ว่า 1 วัน เราควรขยับปิดวงแหวนทั้ง 3 วงเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา และอีกอันหนึงเลยที่ฉันมองว่าสำคัญเนาะ แล้วน้องก็มีให้มาครบถ้วนนั่นก็คือการตรวจจับการนอนหลับนั่นเอง ต้องบอกว่า Apple Watch SE 2 เนี่ย เขาสามารถตรวจจับการนอนหลับได้นะคะ แล้วก็จะมีการแยกเลยว่า หลับตื้นหลับกลางหลับลึกอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็สามารถมอนิเตอร์ได้ว่าแต่ละวันอะเรานอนพอไหมแล้วต้องปรับปรุงการนอนยังไงบ้าง นอกจากนั้นอีกอันหนึงเลยที่ฉันชอบ คือตัวฉันนะเป็นผู้รับเหมาแล้วต้องอยู่ในไซต์ก่อสร้าง บางทีแบบมีการทุบเหล็กตีเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย ตัวเครื่องเขามีเซ็นเซอร์ตรวจจับความดังด้วยนะคะ อย่างบางทีแกไปอยู่ในบางที่ที่เสียงค่อนข้างดังอะตัวนาฬิกาก็จะร้องสั่นขึ้นมาเลยนะคะ ว่าแบบตอนนี้คุณอยู่ในที่ที่แบบเสียงเดซิเบลเกินส่งผลต่อสุขภาพอะไรเงี้ย คือเรื่องเซ็นเซอร์เพื่อสุขภาพแบบน้องให้มาค่อนข้างครบ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การเตือนเรื่องเสียงต่างๆ หรือการจับนอนหลับ ส่วนตัวมองว่าเซ็นเซอร์เหล่านี้ที่ให้มาค่อนข้างจะเพียงพอ และถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพจะมีอีกอันนึงเลยที่แกชอบมากก็คือ ตัวหน้าปัดของเขาเราสามารถตั้งค่าให้ตรวจจับรังสี UV ได้ด้วย อันนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะว่าบางที กลางวันอะไรเงี้ยเราจะเดินไปที่ลานจอดรถหรือเดินออกไปทำกิจกรรมต่างๆอะเรามาดูค่าวัดตัว UV ตัวนี้ ถ้ามันอยู่สูงจนเกินไปนัก นั่นก็คือว่าตอนนั้นค่ารังสี UV อันตรายนั่นเองนะคะ เราก็จะต้องหลีกเลี่ยงหลบแสงแดดหน่อย เราจะรู้ก่อน หรือว่าอีกอันนึงเลยที่ฮิตมากๆตอนนี้คือ น้องสามารถมีการแจ้งเตือนนะคะ ค่า PM 2.5 ณ สถานที่ข้างเคียงนั้นๆ ที่เราอยู่ด้วย ก็เรียกว่า โอ้โห เราจะออกนอกอาคารทีหนึ่งนะคะ เราเช็คได้ทั้ง UV แล้วก็เช็คได้ทั้ง PM 2.5 ด้วยสำหรับแก๊ปเนี่ย ตอนนี้ต้องพูดว่าคนเมืองชาวกรุงเทพทั้งหลายนะคะ เวลาเราจะออกไปไหนเนี่ย เราก็ต้องคอยดูค่า PM แล้วก็ค่ารังสี UV ใช่ไหมคะ การที่เรามี Smart watch อันเนี้ยเขาสามารถมอนิเตอร์แล้วก็แจ้งเราได้หมดเลยก่อนที่เราจะออกกลางแจ้ง นอกจากนั้นเขาจะมีพวกฟีเจอร์การหายใจทำสมาธินั่นนู่นนี่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจของเรานั่นเอง เรื่องที่ 2 ที่ฉันว่าค่อนข้าง work นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนั่นเอง เวลาเราซื้อ Apple Watch SE 2 มาแล้วนะคะ ถ้าเราสวมติดไว้ที่ข้อมือต้องบอกว่าเราจะอุ่นใจขึ้นเยอะเลย เพราะเขามี SOS Emergency Call มาให้ด้วยนะคะ เวลาเรากดเจ้าปุ่มตัวนี้ค้างนะคะ ก็เขาก็จะมีแถบให้เรารูดนะคะ พอเรารูด emergency call ปุ๊บอะเขาก็จะโทรหา 191 ได้เลยทันทีนะคะ โดยเฉพาะใครที่แบบเป็น cellular นั่นนี่ แล้วอยู่ข้างนอกไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วยนะคะ เราสามารถกดเรียก 191 ได้เลย ซึ่งการใช้ emergency call เนี่ยเขาก็จะมีการส่ง SMS นะคะ ถึงบุคคลที่เรามีตั้งไว้ให้ติดต่อหาเวลามีภาวะฉุกเฉิน เขาจะส่ง GPS แล้วก็ตำแหน่ง location ของเราไปที่คนที่เราตั้งระบบไปด้วย เรียกว่าค่อนข้างปลอดภัยเลย แล้วอีกอันนึงที่แกชอบมาก ๆ ก็คือ เขามากับเซ็นเซอร์ตรวจจับการล้มด้วยนะคะ อย่างบางทีเราแบบหกล้มหรือเราซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใส่หรือคนที่เรารักใส่เนี่ย มันเหมือนมีเซ็นเซอร์ติดไว้ที่ข้อมือเลย เวลาเขาแบบเกิดหกล้ม ล้มรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการส่งข้อความนะคะ แจ้งเตือน emergency ที่เราเซตไว้นะคะ อย่างแก๊ปเนี่ยก็จะมีเซตหาคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราหกล้มไปอะไรเงี้ยเขาก็จะมีข้อความส่งไปตาม contact ต่างๆ ที่เราให้ไว้ ซึ่งนอกจากการล้มแล้วเขาก็มีเซ็นเซอร์เวลาเราขับรถนะคะ แล้วเราเกิดอุบัติเหตุมีการชนเกิดขึ้นเนี่ยเซ็นเซอร์เขาตรวจจับได้ด้วย ก็จะมีการส่งข้อความแล้วก็โทรหา Emergency เช่นกันค่ะ อันนี้ตัวฉันมองว่าค่อนข้างคุ้มมาก ใครที่อยากจะซื้อนาฬิกา Smart watch ตัวนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะ แล้วต้องการจะมอนิเตอร์นะคะ แล้วเราก็เป็นห่วงว่าแบบบางทีเราออกมาข้างนอกเขาอยู่บ้านคนเดียวเกิดเขาล้มไปอะไรไงใครจะรู้เรื่องไหม ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เหมือนเป็นเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งที่ติดไว้ที่คุณพ่อคุณแม่เลย ส่วนตัวมองว่าก็ค่อนข้างปลอดภัยและเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างมีประโยชน์ ประโยชน์อันต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อนั่นเอง ฉันเป็นคนหนึ่งเลยที่ก่อนหน้านี้เคยใช้ Smart watch ของยี่ห้ออื่นๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าพอเปลี่ยนมาใช้เป็นพวก Apple Watch นะคะ การเชื่อมต่อกับ iPhone ของเราอ่ะมันดีกว่าเห็นได้ชัดเลยนะคะ อย่างเวลาเราใช้ Watch ของยี่ห้ออื่นๆอ่ะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา สมมติมีโทรเข้ามา 10 สายเนาะ มันจะติดสักประมาณ 6 สาย 7 สายอะไรเงี้ย แล้วมันจะมี 3 สายที่ miss หายไปเลยนะคะทุกคน แต่ว่าพอมาใช้เป็นตัว Apple Watch แล้วว่าเธอสมมติโทรเข้ามา 10 สายอ่ะ มันจะดังสัก 9 สายนะคะสำหรับรุ่นที่เป็นแบบไม่ใช่ cellular เนาะ มันจะมี error อยู่บ้างนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วว่าการเชื่อมต่อมันค่อนข้าง smooth นะคะ แล้วก็สายส่วนใหญ่จะได้รับตรงกับตัว iPhone เลยนะคะ error มีอยู่บ้าง แต่จากประสบการณ์แกแบบก็ค่อนข้างตรง เรียกว่าเรื่องความเสถียรการร้อยรอยต่อในการเชื่อมต่อใครที่ใช้ Apple Watch เนี่ย จะรู้เลยว่ามัน smooth มากๆ ถ้าใช้คู่กับ iPhone เรื่องที่ 2 ของการเชื่อมต่อคนถามเข้ามาในช่องแกเยอะมากเลยนะคะว่าคุณพี่คะมันตอบไลน์ได้ไหมคำตอบก็คือตอบไลน์ได้ด้วยนะคะ หลายคนอาจจะไม่ทราบแต่ Apple Watch เนี่ยเวลาเรามาใช้ปุ๊บเนี่ยเขาสามารถตอบไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วบางคนก็จะมีคำถามว่าคุณพี่คะแต่หน้าจอมันเล็กมากเลย มันจะพิมพ์ลำบากไหมคะ ส่วนตัวแก๊ปนะจะใช้วิธีในการพูดลงไปนะคะ เขาจะมีไมค์นะคะ แล้วเราก็ปรับภาษานะคะ แล้วก็พูดภาษาไทยลงไปได้เลยเนาะเขาก็จะพิมพ์ข้อความออกมาเลย ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห เรื่องการแบบเสียงพูดและพิมพ์มาเป็นข้อความของ Apple เขาค่อนข้างเป๊ะอยู่แล้ว เรียกว่าใครที่ตอบไลน์เล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้เยอะมาก แล้วขี้เกียจเดินไปที่โทรศัพท์หรือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็สามารถกดพูดผ่าน Apple Watch ได้เลยนั่นเองค่ะ สามารถตอบไลน์ได้ตอบคำถามให้แล้วนะคะ เรื่องที่ 3 ของการเชื่อมต่อที่แกชอบก็คือ Walkie Talkie นั่นเอง ใครที่ใช้ Apple Watch เนาะแล้วแบบมีหลายเรือนในบ้านแบบคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะ คุณสามีนะคะ ใส่ Apple Watch เหมือนกันหมดแล้วเราอยู่ในบ้านเดียวกัน บางทีแบบจะเรียกลงมากินข้าวรวมลงมาที่ห้องกินข้าวอะไรเงี้ยเราสามารถ Walkie Talkie ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องยกหูโทรศัพท์หรือตะโกนเรียกกันให้เสียเวลาเนาะก็คือเราสามารถใช้ Walkie Talkie ในการเรียกทุกคนมาเจอกันได้เลยที่อยู่ในบ้านเดียวกัน อันนี้ก็เป็นความสะดวกนะคะในการเชื่อมต่อที่แก๊ปชอบมากๆ เรื่องต่อไปที่จะพูดถึงก็เป็นพวกฟีเจอร์เด็ดนะคะ ที่มากับ Apple Watch SE 2 ที่ส่วนตัวแก๊ปรู้สึกว่าได้น้องมาค่อนข้างมีประโยชน์แล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของเครื่องคิดเลขนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าเครื่องคิดเลขมันทำไมเหรอคะ คืออาชีพแก๊ปมันเป็นอาชีพที่แบบบางทีออกไปข้างนอกอ่ะมันจะต้องมีการคิดคำนวณตลอดเวลา อย่างบางทีเราอยู่หน้าไซต์งานนั่นนู่นนี่ แล้วมีคนถามเกี่ยวกับตัวเลขขึ้นมาปุ๊บ การที่เราหยิบ iPhone ขึ้นมาปลดล็อกหน้าจอเข้าโหมดเครื่องคิดเลขอะไรเงี้ยบางทีมันก็แบบเสียเวลา แต่ถ้าเราใส่ Apple Watch นะคะ เราสามารถยกขึ้นมาปุ๊บ กดเครื่องคิดเลขแล้วคำนวณได้เลยเดี๋ยวนั้นเล็กๆน้อยๆหรือใครที่เป็นสายท่องเที่ยวไปต่างประเทศ บางทีเราต้องมีการคำนวณค่าเงิน เราเห็นของแล้วเราต้องการคำนวณเทียบเป็นเงินไทยอะไรอย่างเงี้ยบางทีจะมาคว้า iPhone มือนึงถือของมันก็ไม่สะดวกใช่ไหมคะเราก็จะหยิบโหมดเครื่องคิดเลขบน Apple Watch แล้วกดได้เลยทันทีนะคะ อันนี้เป็นฟีเจอร์แรกที่แก๊ปส่วนตัวค่อนข้างจะชอบ เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของไฟฉายนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าคุณพี่ทำไมมาใช้ Apple Watch เป็นไฟฉายจะบอกว่า Apple Watch SE 2 สามารถทำเป็นไฟฉายได้ด้วยนะคะ ซึ่งแสงที่น้องให้อ่ะก็ส่วนตัวเนาะมองว่าก็ค่อนข้างเพียงพอต่อการใช้งานประมาณหนึ่งเลย ตัวแก๊ปเองอ่ะเป็นคนหนึ่งที่นอนกับน้องหมาในห้องนอนแล้วบางทีเราตื่นมาตอนกลางคืนอ่ะเราก็งัวเงียจะเดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะเราก็ไม่อยากเปิดไฟเธอเพราะเวลาเปิดไฟปุ๊บอ่ะน้องหมาของเรามันก็จะตื่นมาแบบหน้าตาแบบงัวเงียแบบมึนงงใช่ไหมคะตัวแก๊ปเองก็จะไม่เลยแก๊ปก็จะกดที่ข้อมือแล้วก็เปิดไฟฉายนะคะที่ Apple Watch แล้วก็ค่อยๆเดินไปที่ห้องน้ำใกล้ๆอะไรเงี้ยซึ่งตัวแก๊ปมองว่าค่อนข้างเป็นประโยชน์หรือบางทีเราแบบเดินไปไหนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมืดเราก็ใช้ไฟฉายจาก Apple Watch นะคะมันก็จะเป็นแสงสลัวๆประมาณนึงส่วนตัวก็มองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีประโยชน์ฟีเจอร์ที่ 3 เลยนะคะก็คือตัว Apple Watch ตัวนี้เขาสามารถใช้คู่กับ Google Map ได้ด้วยนะคะทุกคนตัวแก๊ปเองเป็นคนหนึ่งเลยที่เวลาขับรถไปไหนไปต่างจังหวัดนั่นนู่นนี่จะใช้ Google Map ตลอดเลยนะคะเพราะตัวเองอ่ะถนัดเนาะแล้วเราก็สามารถลงแอป Google Map ใน Apple Watch ได้ซึ่งเวลาทำงานคู่กันเราขับรถไปไหนอ่ะเวลาจะถึงทางโค้งทางเลี้ยวอ่ะบางทีเราคุยกันกับคนในรถเพลินทุกคนแล้วเราก็จะลืมเลี้ยวเคยไหมคะขับเพลินเลยทางเลี้ยวเลยแยกอะไรเงี้ยซึ่งถ้าคุณใส่ Apple Watch SE2 ตัวนี้นะคะแล้วเปิด Google Map คู่กับโทรศัพท์เวลาเราขับรถไปนำทางจะถึงทางเลี้ยวเขามีสั่นเตือนที่ข้อมือแต๊ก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 ด้วยเนาะเพื่อแบบเตือนให้เราแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะมีเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวช่วยเหมือนกันสำหรับใครที่ขับรถแล้วใช้ Google Map เหมือนกันฟีเจอร์ที่ 4 ที่ชอบมากเป็นเรื่องของการแปลภาษานั่นเองนะคะตัวนี้เขาคล้ายๆวุ้นแปลภาษาเนาะเพราะเขามีแอปพลิเคชันในการแบบว่าแปลภาษาต่างๆมาให้ด้วยอย่างบางทีเราไปต่างประเทศประเทศญี่ปุ่นนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเราไม่รู้ภาษาเราสามารถกดพูดเป็นภาษาไทย แล้วเขาก็จะมีภาษาของประเทศนั้นๆออกมาเลย ซึ่งเราสามารถกดให้เสียงออกลำโพงได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เด็ดมากๆสำหรับนักเดินทาง
สวัสดีค่ะ こんにちは。
ฟีเจอร์ที่ 5 ที่ดิฉันชอบและใช้ทุกวันนะคะ เป็นฟีเจอร์ของการจับเวลานั่นเองนะคะ ที่เราจะจับเวลานั่นนู่นนี่เล็กๆน้อยๆอ่ะจะวิ่งไปที่ iPhone กดจับเวลาตลอดมันก็ไม่สะดวก แต่ใครที่ใส่ Apple Watch ติดมืออยู่แล้วอะบางทีเราแค่พลิกข้อมือขึ้นมา แล้วเราก็กดเซตเวลาที่เราจะจับได้เลย ดีมากๆ หรือใครที่เป็นสายฟิตเนสจะรู้ว่าเวลาเราออกกำลังกายเล่นเวทมันจะมีพักเซต30 วิ1นาที 1 นาทีครึ่งอะไรอย่างเงี้ย การที่เรามากดจับเวลาพักเซตผ่าน Apple Watch มันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆ ยิ่งวันไหนถ้าลืมเอา Apple Watch ไปนะ ออกกำลังกายแล้วคือหงุดหงิดเลย เพราะเวลาจะจับเวลาพักเซตอะมันยากนะคะ แต่พอมาใช้ Apple Watch อะมันกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยสำหรับการจับเวลา และอีกอันนึงเลยที่จะไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับใครที่ใส่ Apple Watch เธอฉันจะบอกว่าการตั้งปลุกของ Apple Watch คือดีที่สุดในความเห็นส่วนตัวของฉัน เธอจะปลุกผ่าน iPad เธอจะปลุกผ่าน iPhone นะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบเสียงดัง บางทีก็ตกใจ บางทีจะตื่นเช้ามันก็หงุดหงิดอะไรอย่างนี้ แต่ฉันบอกเลยว่า ถ้าเธอปลุกผ่าน Apple Watch มันจะเป็นประสบการณ์ที่ต่างออกไปมากๆนะคะ เวลา Apple Watch ปลุกนะ เสียงน้องจะเบาๆ เพราะออกมาจากลำโพงของ Apple Watch นะคะ ซึ่งไม่ได้ใหญ่มาก แล้วความเลิศอันหนึ่งคือน้องจะสั่นติ้ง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 เหมือนสะกิดที่ข้อมือเธอ มันเป็น feel เหมือนแบบ เหมือนรักช่วงโปรโมชั่น ผู้ชายมาสะกิดเราตอนเช้าเบาๆแบบเธอเธอตื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเธอคือ feel มันดีอย่างนั้นเลย มันไม่เป็น feel แบบตกใจเอะอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเอา iPhone อะมาปลุกเสียงมันจะดังมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะแบบหงุดหงิดบางทีเราง่วงใช่ไหมคะแต่การปลุกด้วย Apple Watch อะมันเหมือนสะกิดติ้ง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 ที่ข้อมืออะเธอซึ่งมันดู soft มากๆเนาะแล้วเราก็สามารถกดหยุดกดอะไรจากที่ข้อมือได้เลยมันค่อนข้างง่ายแล้วเป็นการปลุกที่สุภาพมากๆสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันนึกออกปะและเรื่องสุดท้ายที่เป็นฟีเจอร์เด็ดที่ฉันบอกเลยว่า influ ต้องมีก็คือน้องสามารถกดชัตเตอร์ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้จาก Apple Watch นั่นเองนะคะบางทีเราไปเที่ยวคนเดียว Vlog blog แล้วเราอยากได้ภาพมุมไกลแล้วเอาขาตั้ง iPhone ไปเอา iPhone ไปตั้งพิงไว้ตรงนั้นตรงนี้แล้วเราก็ถอยออกมาแบบเธออารมณ์แบบฉันอยากได้ภาพเต็มตัวนึกออกปะเธอสามารถกดดูได้จาก Apple Watch นะคะเขาจะมีแบบภาพเสมือนอะให้เราดูที่หน้าจอตัวนี้เลยแล้วก็กดชัตเตอร์บันทึกภาพบันทึกวิดีโอได้เลยเหมือนเป็นแบบรีโมทระยะไกลอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยฉันชอบมากแล้วส่วนตัวใช้เป็นประจำเลยนะคะมีความรู้สึกว่าใครที่เป็นสายทำคอนเทนต์หรือชอบไปเที่ยวคนเดียวอยากได้ภาพเต็มตัวนั่นนู่นเนี่ยตัวนี้เป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากๆเลยและทั้งหมดที่พูดไปก็จะเป็นฟีเจอร์หลักๆนะคะที่ตลอด2ปีกว่าที่แก๊ปใช้ตัว Apple Watch SE2 เนี่ยแก๊ปประสบพบเจอมานะคะหลังจากนี้แก๊ปก็จะขอพูดเกี่ยวกับความเห็นส่วนตัวหน่อยนะคะทั้งข้อดีข้อเสียของเจ้าตัว Apple Watch SE2 ตัวนี้ ถ้าถามฉันว่า Apple Watch SE 2 ในปี 2025 นี้เหมาะกับใครนะ ส่วนตัวฉันมองว่าเหมาะกับคนที่ชอบความคุ้มค่านะคะ เพราะว่าราคาของเขาเปิดมาแบบ 7,990 อะไรเงี้ย ส่วนตัวมองว่าไม่ได้แพงละ มีการปรับลดราคาลงมานะคะ 2 ก็คือเซ็นเซอร์ต่างๆที่มีความจำเป็นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการมอนิเตอร์การออกกำลังกายเนาะ การตรวจจับการนอนหลับ หลับลึก หลับกลาง หลับตื้นอะไรเงี้ย เขาสามารถตรวจจับได้หมด 3 การเชื่อมต่อกับ iPhone ค่อนข้างเสถียรนะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือเซ็นเซอร์เรื่องความปลอดภัย การตรวจจับการล้มอุบัติเหตุต่างๆ มีมาให้นะคะ ดังนั้นเวลาซื้อให้ผู้สูงอายุหรือคนที่เรารักใส่อะไรเงี้ย จริงๆ รุ่น SE2 เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ ถ้าเทียบกับเรื่องราคา แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ ที่เราได้รับอย่างเงี้ย ส่วนตัวมองว่าค่อนข้างเป็นอะไรที่คุ้มตัวหนึ่งเลย แล้วข้อดีของการใส่ Apple Watch ก็คือคุณใช้ตัว Siri ได้นะคะ บางที่เราขับรถอยู่ใช้มือถือในการนำทาง Google Map แต่เราต้องการจะเปลี่ยนเพลง เปลี่ยนสถานีวิทยุที่เราฟัง เราสามารถกดนะคะที่ Apple Watch นะคะ แล้วก็สั่งการ Siri ให้เปลี่ยนเป็นสถานีวิทยุนั้นๆ ที่เราต้องการจะฟังได้เลย ซึ่งมันง่ายกว่าการสั่งที่ iPhone โดยตรงนั่นเอง ใครที่ลองมาใช้ Apple Watch จะรู้เลยว่ามันสะดวกขึ้นจริงๆ มาพูดถึงจุดด้อยกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าจุดด้อยอันนี้เป็นเพียงความเห็นจากประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปเท่านั้นนะคะ ตลอดเวลา 2 ปีกว่าที่ใช้มานะคะ ตัวแก๊ปเองจริงมีทั้งไซส์ 40 แล้วก็ 44 เลยนะคะ มีทั้งตัวที่เป็น cellular แล้วก็ตัว GPS จากประสบการณ์ที่เจอต้องบอกว่า Apple Watch SE 2 เนี่ยเป็นอะไรที่แบตเตอรี่อ่ะส่วนตัวมองว่า ใช้ได้น้อยที่สุดแล้วนะคะ จริงๆ ปัจจุบันแก๊ปมีรุ่น 9 แล้วก็รุ่น 10 ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าตัว SE อ่ะแก๊ปมีความรู้สึกว่าแบตค่อนข้างจะหมดเร็วกว่าตัวพี่ๆเขานะคะ แล้วก็จอก็เล็กกว่าเนาะ จอก็ไม่ได้ติดตลอดเวลาด้วยดับๆติดๆนะคะ ตัวนี้จะติดเฉพาะเวลาเราเอาขึ้นมาดูอย่างนี้ พอทิ้งมือลงไปจอก็จะดับ แต่แบตหมดเร็ว งงไหมคะ ทั้งที่รุ่นพี่เขาจอติดตลอดเวลา แต่แบบเหมือนแบตมันจะอยู่ได้นานกว่าเนาะ แล้วก็อันนึงเลยที่แก๊ปจะบอกคือใครที่เลือกซื้อเป็น cellular เนาะ แบตจะหมดเร็วขึ้นไปอีก 30% เนาะ เรียกว่าตัว GPS อะแก๊ปออกจากบ้านสัก 10 โมง แล้วจะถึงบ้านกลับเข้าบ้านประมาณเที่ยงคืนนะคะ ทุกวันทำงานเวลา routine เราเป็นประมาณนี้ ตัวนี้แบตเหลือเข้าบ้านจะประมาณแบบ 50% 40 กว่า แต่ถ้าอันนี้จะเหลือประมาณแบบ 20 <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือน้องจะกินแบตกว่าตัวที่เป็น GPS ปกติทั่วไป จุดด้อยอันที่2เลยนะคะ ก็คือน้องค่อนข้างจะชาร์จช้านะคะ ถ้าใคร คาดหวังการชาร์จเร็วกับนาฬิกาตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าคุณจะผิดหวัง เพราะว่า ถ้าเป็นตัว 9 ตัว 10 อะไรเงี้ยมันชาร์จแบตเร็วกว่าเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าถามความเห็นส่วนตัวแก๊ปน้องอาจจะชาร์จช้ากว่า 9 ชาร์จช้ากว่าตัว 10 ชาร์จช้ากว่า Ultra นะนุ่นนี่ แต่เธอฉันจะบอกว่าก็ไม่ได้ช้ามาก ส่วนตัวแก๊ปจะชาร์จ Apple Watch 2 ครั้งนะคะ ใน 1 วัน 1 คือตอนอาบน้ำตอนเช้านะคะ แล้วก็ยาวไปถึงเย็น แล้วตอนคืนกลับถึงบ้านปุ๊บระหว่างอาบน้ำแก๊ปก็จะชาร์จน้องอีกทีหนึ่ง เรียกว่า ถ้าชาร์จแค่ตอนอาบน้ำประมาณแบบ 15-20 นาทีอะไรเงี้ย ก็จะได้ประมาณ 8-90% แล้วล่ะ จริงๆก็พอสำหรับการใช้ตลอดนะคะ แก๊ปก็จะชาร์จ 2 เวลาเป็น routine อย่างนี้ พอชาร์จก่อนนอน ตอนนอนเราก็จับเวลา จับพวกการนอนหลับไปทั้งคืนใช่ไหมรุ่งเช้าตอนเราอาบน้ำเราก็จะใส่เข้าไปที่แท่นชาร์จอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวก็มองว่าถึงจะชาร์จช้า แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรในการใช้งานนะคะ เพียงแต่ว่ารู้เลยว่ามันชาร์จช้ากว่าอีก 2 ตัวที่แก๊ปมี ข้อเสียที่ 3 ก็อย่างที่แก๊ปแจ้งไป ใครที่ใส่ Apple Watch SE 2 นะคะ จอจะดับแบบนี้เลยนะคะ เวลาอยู่ปกติทั่วไป น้องจะติดเฉพาะเวลาเราพลิกข้อมือขึ้นมานะคะ น้องถึงจะติดให้เราดูเวลาได้ ถ้าเราแบบทิ้งมือลงไปเนี่ย จอก็จะดับ หรือบางทีเรานั่งประชุมอยู่ต้องการจะเหลือบดูเวลาอะไรเงี้ยทำไม่ได้นะคะ จอเขาจะมืดไปเลย เราก็ต้องเอานิ้วแตะบ้าง พลิกข้อมือบ้าง ให้เห็นเวลานั่นเองนะคะ จะถึงจะมีการโชว์เวลาขึ้นมา จุดด้อยที่ 4 นะคะ ก็คือขอบจอ Apple Watch SE 2 ค่อนข้างจะหนานะคะ ถ้าเทียบกับรุ่นพี่อย่าง 10 ตอนนี้หรือ Ultra จอเขาขอบหนาแล้วก็จะเล็กกว่ารุ่นอื่นๆ เรียกว่าเป็น Apple Watch ที่จอเล็กที่สุดละในตอนนี้นะคะ ที่มีวางขาย แต่ใครที่จะเป็นกังวลมากพี่มันจะเล็กจนมองไม่เห็นไหมนะนู่นนี่ก็ไม่ขนาดนั้นเนาะ ส่วนตัวมองว่าถ้าใช้งานทั่วไปก็ยังเพียงพอกดเครื่องคิดเลขก็ยังสะดวกอยู่ค่ะ จุดด้อยที่ 5 นะคะ ที่แกมองก็คือเป็นเรื่องของลำโพงนั่นเอง ใครที่แบบหูไม่ค่อยดีหรือต้องการเสียงดังๆ ฉันจะบอกว่าตัว 40 มิลน่ะคือเสียงเบามากนะคะ ใครที่อยากได้เสียงดังแนะนำมาตัว 44 นะคะ เสียงจะดังขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่นพี่อย่าง 10 อย่างอะไรเงี้ย เสียงเขาดังสู้ไม่ได้ เสียงเขาจะเบากว่าคนอื่น ดังนั้นใครที่กำลังจะดูเป็น SE 2 แต่อยากได้เสียงดังให้ดูเป็นจอใหญ่ไปเลยนะคะ ลำโพงเขาเหมือนใหญ่กว่า เสียงเขาจะดังกว่านั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะ ต้องบอกว่าคุณผู้หญิงคนไหนต้องการ Apple Watch ที่จับประจำเดือนได้นั่นนู่นนี่มีการคำนวณการตกไข่ก็เสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าเซ็นเซอร์เหล่านั้นไม่มีในตัวนี้นะคะ แต่ใครที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องตรงนั้นอยู่แล้ว หรือเป็นคุณผู้ชายก็มองข้ามตรงนั้นไปเลยค่ะ อาจจะไม่ใช่ข้อเสีย และฉันจะมีข้อหนึ่งที่ควรระวังตัวฉันเองใช้แล้วเจอมาแล้วนะคะ ปัญหาก็คือเวลาล้าง Apple Watch ทำความสะอาดอะสายอาจจะแกะออกมาล้างสบู่ได้เนาะแต่ตัวเรือนพยายามเลี่ยงใครที่เอาน้ำสบู่แบบล้าง Apple Watch ตลอดอะเธอฉันจะบอกว่าสุดท้ายอะคราบสบู่มันจะเข้าไปตัดในลำโพงตัวฉันอะเจอมาแล้วนะคะ ดีว่ายังพอเคมไหวเคมได้เนาะตอนนั้นนะแต่จะบอกเลยว่าถ้าคุณล้าง Apple Watch ด้วยสบู่เนาะไขมันจะเข้าไปติดตัวลำโพงข้างในแล้วพอนานๆวันเข้าอ่ะมันจะไม่มีเสียงออกมาเลยเธอคือน่าเศร้ามาก แนะนำว่าใครที่ทำความสะอาดนะคะ ล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ยดีที่สุด หรือถ้าสกปรกมากๆก็แกะสายออกมาก่อนแล้วเอาสายไปล้างสบู่ได้ แต่ว่าตัวเรือนอย่าเอาไปโดนน้ำสบู่นะคะ ล้างน้ำเปล่าธรรมดาเท่านั้นนะคะ จะใช้ได้อีกนานเลย ซึ่งแน่นอนว่าราคาที่เก็บแจ้งไป 7,990 กับ 8,990 นะคะ นั่นเป็นราคาเริ่มต้นนะคะของตัว Wi-Fi นะคะ GPS ปกตินะคะ 40 มิลกับ 44 ส่วนใครที่อยากได้เป็น cellular ก็เพิ่มเงินอีก 2,000 บาทนะคะ ก็จะได้เป็น cellular ไปเลย แต่ถ้าเธอเอาเป็น cellular ข้อดีคือมันจะรับสายได้ทุกที่แม้เธอไม่ได้เอา iPhone ออกจากบ้านเนาะ แต่ว่าเธอก็ต้องเสียค่าบริการรายเดือนแยกออกมาด้วยนะคะ ก็จะมีอีกประมาณแบบว่า 200 อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นมาต่อเดือนนะคะ คุณก็จะใช้เจ้าตัว cellular ได้นะคะ ออกไปข้างนอกมือถือลืมไว้ที่บ้านก็ยังรับสายได้ปกตินั่นเอง ก็สรุปนะคะ แกมองว่าใครที่กำลังเริ่มต้นเข้ามาเนาะอยากได้ Apple Watch นะคะ อยากได้ Smart Watch ที่แบบเป็นตัวเริ่มต้นเซนเซอร์ที่จำเป็นมีครบนะคะ ต้องการการเชื่อมต่อที่smooth แล้วก็ราคาสมเหตุสมผล ส่วนตัวแกมองว่าในปี 2025 นี้ Apple Watch SE 2 ก็ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถือว่าเป็นตัว standard เซนเซอร์ความปลอดภัย ตรวจจับการออกกำลังกายต่างๆ ตรวจจับการนอนหลับนะ รับสายโทรศัพท์ตอบไลน์นั่นนู่นนี่ ส่วนใหญ่ยังครบถ้วนดีนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวที่ยังคุ้มค่าสำหรับซื้อให้ผู้สูงอายุบุตรหลานนะคะ ต่างๆนะคะ ก็จะได้รู้สึกไม่เสียดายนักนะคะ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะไม่ได้ใช้แบบ full option ขนาดนั้นเนาะ อันนี้เขาก็มีเซ็นเซอร์ที่จำเป็นให้ประมาณหนึ่งแล้วค่ะ เธอคิดดูว่าราคาเริ่มต้น 7,990 บาท ถ้าเทียบกับรุ่นพี่อย่างรุ่น 10 เธอต่างกันประมาณ 1 เท่าตัว คือถ้าเธอซื้อรุ่น 10อ่ะ เธอซื้อ SE 2 ได้ 2 เรือนนึกออกปะ ถ้าเธอจะซื้อรุ่น 10 ให้คุณพ่อคุณแม่ แล้วเธอเปลี่ยนมาเป็น SE 2 เธออาจจะซื้อให้ได้ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เลยใน budget เดียวกัน ซึ่งเรือนนี้ก็คือยังไงคะ ตรวจจับการออกกำลังกายได้หมด ใช่ไหม ตรวจจับการนอนได้หมด มีเซ็นเซอร์ตรวจจับการล้ม รถชนต่างๆ การ connect กับโทรศัพท์ โทรเข้าโทรออกรับสายตอบไลน์ทำได้เหมือนกันหมดเลยสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ แล้วแก๊ปจะบอกว่าใครที่สนใจซื้อ Apple Watch SE 2 นะคะ ตอนนี้ช่องแก๊ปมีกดปักตะกร้าไว้ให้แล้วด้วยนะคะ ก็สามารถเข้าไปสนับสนุนช่องแก๊ปได้นะคะ ทุกคนวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องเรามี TikTok แล้วนะคะ ทุกคนสแกนได้นะ